ยินดีต้อนรับกลับมาที่MotorMindที่ซึ่งโลกแห่งยานยนต์มีชีวิตชีวาที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่งสู่อนาคตของการขับขี่ค้นหานวัตกรรมใหม่ๆของรถยนต์ SUV และยานพาหนะที่เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการเดินทางของเรา ถ้าคุณคือคนที่คลั่งไคล้รถยนต์เหมือนกับพวกเราเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ Toyota Fortuner Hybrid 2025 รถ SUV ที่ได้พลิกโฉมความหมายของความหรูหราและความแกร่งในโลกยานยนต์ยุคใหม่อย่างแท้จริง Toyota Fortuner ถือเป็นตำนานในตลาด SUV ตลอดหลายปีที่ผ่านมามันสร้างชื่อเสียง จากความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสามารถทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรดสำหรับหลายคน Fortuner ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์แห่งพลัง และความมั่นคง และในปี 2025 Toyota ได้ก้าวเข้าสู่อนาคต ด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่งในตำนานเข้ากับเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัยจนกลายมาเป็น Toyota Fortuner Hybrid 2025 ที่รวมเอาสมรรถนะความประหยัดความหรูหรา และความยั่งยืนไว้ในหนึ่งเดียว เริ่มกันที่การออกแบบเพราะทันทีที่คุณเห็น Fortuner Hybrid 2025 สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความดุดัน และล้ำสมัยด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดทรงเรียวสวย และกันชนใหม่ ที่ทำให้ดูทรงพลัง และทันสมัยไปพร้อมกับล้ออลลอยลายใหม่ เส้นสายตัวถังคมชัด และไฟท้ายเลดที่โดดเด่นทำให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้มีเอกลักษณ์บนท้องถนนแบบ ไม่เหมือนใครนี่ไม่ใช่แค่ SUV แต่คือการประกาศตัวตนบนท้องถนนว่า คุณกำลังขับบางสิ่งที่ทั้งทรงพลังและล้ำอนาคต ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารแล้ว คุณจะได้สัมผัสกับความหรูหราที่เหมือนเล้าระดับพรีเมียมโตโยต้าออกแบบใหม่ ทั้งหมดเบาะหนังคุณภาพสูงวัสดุสัมผัสนุ่ม และแผงคอนโซลล้ำสมัย ที่ผสมผสานเทคโนโลยีดิจิตอลเข้ากับการใช้งานที่สะดวกจุดเด่นของห้องโดยสารคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัล ปรับแต่งได้เต็มรูปแบบแสดงผลทั้งความเร็วการนำทางไปจนถึงการทำงานของระบบไฮบริดไฟตกแต่ง ภายในเบาะนั่งระบายอากาศที่ชาร์จไร้สาย และซันรูฟพาโนรามาล้วน ช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหรา เหมือนห้องสวีทบนล้อ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างของ Fortuner Hybrid 2025 คือความกว้างขวาง และความสบายผู้โดยสารทุกแถว ได้รับการใส่ใจอย่างเต็มที่เบาะแถว 2 เอนได้พื้นที่วางขามากขึ้น แม้แต่แถว 3 ก็ถูกปรับปรุงให้ใช้งานได้จริงสำหรับการเดินทางไกลไม่ว่าคุณจะอยู่บนถนนในเมือง หรือท่องเที่ยวกับครอบครัวรถคันนี้จะทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสุข หัวใจสำคัญที่ทำให้ Fortuner Hybrid 2025 แตกต่างคือระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อสร้างสมดุลระหว่างพลังและความประหยัดคุณจะได้แรงบิดทันทีจากมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การเร่งแซงราบรื่น และตอบสนองได้ทันใจขณะที่เครื่องยนต์เบนซินทำให้คุณมั่นใจว่าจะไม่ขาดพลังเมื่อจำเป็น เทคโนโลยีไฮบริดของโตโยต้ามีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ และใน Fortuner Hybrid 2025 ก็ถูกปรับแต่งให้ไม่เพียงแต่ประหยัดน้ำมันแต่ยังทำงานได้ดีแม้ ในเส้นทางออฟโรดระบบขับเคลื่อนมีโหมด ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และโหมด EV ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ในระยะสั้นเหมาะกับการขับในเมืองที่คุณสามารถแล่นเงียบๆ โดยไม่ใช้น้ำมันเลยส่วนบนทางไกลระบบจะผสานกำลังเครื่องยนต์และมอเตอร์เพื่อให้ทั้งความเร็วและความประหยัดในเวลาเดียวกัน สำหรับสายลุย Fortuner Hybrid 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะยังคงความสามารถออฟโรดในตำนานระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบใหม่ Hill Descent Control โหมดการขับหลายรู ยินดีต้อนรับกลับมาที่MotorMindที่ซึ่งโลกแห่งยานยนต์ มีชีวิตชีวาที่นี่เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่อนาคตของการขับขี่ค้นหานวัตกรรมใหม่ๆ ของรถยนต์ SUV และยานพาหนะที่เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับการเดินทางของเรา ถ้าคุณคือคนที่คลั่งไคล้รถยนต์เหมือนกับพวกเราเตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ Toyota Fortuner Hybrid 2025 รถ SUV ที่ได้พลิกโฉมความหมายของความหรูหรา และความแกร่งในโลกยานยนต์ยุคใหม่อย่างแท้จริง Toyota Fortuner ถือเป็นตำนานในตลาด SUV ตลอดหลายปีที่ผ่านมามัน สร้างชื่อเสียง จากความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความสามารถทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรดสำหรับหลายคน Fortuner